ภาสิยมานาตังปฏินิสัชยุจิตเยตังกุสลังโนเจปฏินิสัชยุสังฆาทิเสโส ภิกขุปเตวะทุพพจักจาติโกโหติพุทเทสปริยาปันเนสุสิกขาปเทสุภิกขุหิสหธรรมิกังพุจจมานุอัตตานังอวจนียังกโรติมามังอายัสสมันโตกินจิอวะยุภกัลลยานังวาปาปะกังวาอะหังวายัสสมันเตนะกินจิวะขามิกัลลยานังวาปาปะกังวาวิระมะขายัสสมันโตมะมะวจนายติ โสภิกขุภิกขุหิเอวะมัสสวะจักนีโยมาอายัสสมะอัตตานังอวจักนียังอากาสิวะจักนียะเอวะอายัสสมะอัตตานังกโรตุอายัสสมาปิภิกขุวะเทตุสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ สุนาตุเมภันเตสังโฆ อัจฉุโปสะโถปันนะระโส ยะทิสังคัสสะปตะกันลังสังโฆอุโปสะทังกะไรยะปาติโมขังอุทิไสยะ กิงสังคัสสะปุพพกิจจังปาริสุทธิอายัสสมันโตอาโรเจถปาติโมขังอุทิสิสามิตัง พระเกรียงไกรชุติปัญโยปัจจุบันอายุการศึกษา2อุปสมบทเมื่อวันที่ 1 เดือนมกราคมพุทธศักราช 2565 วันนี้ได้รับฉันทานุมัติให้เป็นองค์แสดงพระปาติโมกข์ในอุโบสถนี้ ดังนั้นในแต่ละช่วงที่กระผมได้สวดอุปกรณ์อุปกิจเป็นภาษาบาลีจบลงไปในแต่ละช่วงนั้น พระมหาเถระพระเถระรูปใดมีอายุการพรรษามากกว่าพึงรับว่าเอวังอาวุโส ส่วนพระภิกษุรูปใดมีอายุการพรรษาน้อยกว่าพึงรับว่าเอวังภันเต ตามพระบรมพุทธานุญาตนั้นก่อนที่จะสวดพระปาติโมกข์พึงทำอุปกรณ์อุปกิจให้เรียบร้อยก่อน ก็อุปกรณ์อุปกิจนั้นอยู่9อย่างดังนี้เมื่อถึงวันลงอุโบสถนั้นพระเถระพึงไปสู่อุโบสถแล้วสั่งภิกษุทั้งหลายให้ทำกิจอันเป็นเบื้องต้นที่เรียกว่าอุปกรณ์มีอยู่4อย่างคือ 1 ปัดกวาดอุโบสถนั้น 2 ถ้าเป็นเวลาค่ำให้จุดประทีปโคม
อันตรายโย สุขี ทีฆายุโก ภวะอภิวาทนาสี ลิส เนจังวุธาปจายโน จัตตารโอ ธรรมา วันทันติอายุวันโน สุขัง พลัง เม ปันเต มายา ตตังปุญญังสา มินา อนุโม ทิตปัง สา มินา ตัง ปุญญัง มัยหัง ทาตัพพัง สาธุ สาธุ Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā. Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo. Dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato